มากันที่เรื่องของการทำใบขับขี่ค่ะ การต่อใบขับขี่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะตำรวจก็ปวดหัวเหมือนกัน
ครับ
เรามีคลิปสองคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ไปดูคลิปแรกกันก่อนนะคะ เป็นผู้ใช้ Facebook ชื่อพีรพงษ์พงเขียวค่ะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอจำนวนสองคลิปนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่น สาขาชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเดินเข้ามานะคะ เพื่อต่อใบขับขี่แต่ใบขับขี่ของตนนะคะ หมดอายุมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ถูกให้ไปสอบข้อเขียนก่อน เธอก็เกิดอาการไม่พอใจค่ะ แล้วก็โวยวายนะคะ อยู่บริเวณหน้าช่องบริการของขนส่ง จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาเจรจาด้วยนะคะเดี๋ยวไป
คือคลิปเนี่ยยาวมากฮะแต่ว่าตัดมาให้ดูอยากจะให้ย้อนไปดูตอนต้นคือเธอลงมาจากห้องข้างบน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเสียงดังลงมาตลอดทางเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวย้อนไปชมตอนต้นนะครับ อ่ะของจริงเนี่ยคือคลิปเนี่ยยาวมากกว่านี้อีกฮะ
ค่ะ
หลายท่านที่เข้าไปดูคลิปนี้ในโลกออนไลน์จับความได้แต่ว่าใบขับขี่ใบขับขี่และใบขับขี่
อืม
แต่ว่าถ้าฟังตอนต้นคือเธอจะพูดเหมือนกับบอกว่าชุมแพนี่ไม่มีกฎระเบียบเลยหรือไงมาตั้งแต่เช้าแล้วจะมาต่อใบขับขี่
ค่ะ
คนอื่นมาพร้อมกันทำไมได้ไปหมดแล้วทำไมนี่ฉันยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ต่อใบขับขี่
อืม
ผมพยายามถอดความก็คงได้ประมาณนี้
ค่ะ โดยผู้โพสต์นะคะก็ได้ระบุนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ ใบขับขี่ขาดประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะจึงเดินทางมาต่อใบขับขี่แต่ว่าไม่ได้อ่านกฎระเบียบเลยพออบรมเสร็จค่ะก็มาถ่ายรูปติดบัตรโดยหัวหน้าขนส่งบอกแกว่าต้องสอบข้อเขียนก่อนแกก็เลยโวยวายไม่ยอมทำตามระเบียบของขนส่งจนเกิดเรื่องในคลิปที่เห็นดังกล่าวนะคะแล้วก็กล่าวถึงผู้หญิงคนดังกล่าวด้วยนะคะว่าต้องการอะไรจากสังคม โดยทั้งนี้ค่ะอาจอ้างอิงตามระบบของกรมขนส่งแล้วนะคะจะพบว่าหากใบขับขี่หมดอายุเกินกว่าหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปีจะต้องจะต้องทำการอบรมแล้วก็ทำการสอบข้อเขียนใหม่แต่ไม่ต้องสอบปฏิบัติค่ะอันนี้เขาก็มีระเบียบของเขาอยู่แล้ว
เข้าใจว่าพี่ผู้หญิงอาจจะยังไม่รู้ระเบียบคิดว่ามาต่อก็ต่อแป๊บเดียวคงจะเสร็จแล้วคงจะมีธุระไปที่อื่นเธอก็เลยโมโหนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่โลกออนไลน์เขาตั้งคำถามกันว่า
ค่ะ
อืมทำไมต้องขนาดนี้คือเสียงดังลั่นจนพี่ตำรวจต้องเข้าไปเคลียร์
กลายเป็นเรื่องเครียดไปเลย
เออใครดูก็ตกตกใจกันนะฮะ
ค่ะ อืม